สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ กับผมช่อง Monmonnn นะครับ วันนี้ขอพักมังงะอีกและพักมังงะอีกแล้วฮะมังงะมีเยอะฮะมังงะเรามีแกะเยอะนะครับ วันนี้เราก็มาเข้าสู่ช่วงไอดอลกันนิดหน่อยนะฮะสืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านั้นครับที่ผมไปทำอ่า vlog นะฮะแล้วก็ไปงาน Two Shot Event เมื่อเดือนสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะตอนเนี้ยอันนั้นอ่ะคือเป็นบัตรเข้างานของ Two Shot นะ อันนั้นคือเป็นบัตรเข้างานของ Two Shot แต่สิ่งที่มันจะมากับ Two Shot นะฮะ มันก็จะต้องเป็นอัลบั้มของ ซี จี เอ็ม นั่นเองนะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำการแกะอัลบั้ม ซี จี เอ็ม นะฮะ พร้อมกับบัตร Two Shot ซึ่งเราไป Two Shot เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ผมแกะไปบ้างแล้วนะฮะสองชุด เพราะว่าชุดนี้ก็คือที่บ้านผมบอกว่าขนส่งนี่คือส่งให้แบบน่ากลัวมาก แต่เขาแพ็คมาดีก็คือเขาโยนลงมาตุ๊บก็เลยต้องเช็คก่อนว่าของมันยังอยู่ดีหรือเปล่า อันนี้ก็คือยังอยู่ดีนะ อันนี้นะฮะเป็นอัลบั้ม ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะฮะ Third Album นะฮะ เนินเขาแห่งความฝันหรือว่า HokorinoOka นั่นเองนะฮะ เราก็ได้มาอยู่ในมือแล้วนะฮะ ผมก็ได้มาทั้งหมดสี่ชุดนะ เพราะว่าบัตรสี่ใบก็ใบละชุดนะฮะ อัลบั้มก็จะได้ทั้งหมดสี่ สี่ชุดเลยนะฮะ แต่มันเป็นแจ็คเก็ต A นะ แจ็คเก็ต A ก็คือแจ็คเก็ต A ตัวแจ็คเก็ต A นั่นคือเป็นแจ็คเก็ตที่เอ่อเป็นอัลบั้ม Two Shot งานที่กรุงเทพ ถ้าเป็นแจ็คเก็ต B รู้สึกจะเป็นสีฟ้านะ สีฟ้าหรือสีเขียวไม่แน่ใจ อันนั้นก็จะเป็นอีเวนท์ที่เชียงใหม่นะฮะ มันก็จะเป็นแจ็คเก็ต A กับแจ็คเก็ต B แยกกันเนาะ ซึ่งผมก็ได้แจ็คเก็ต A มาทั้งหมดสี่ชุดเลยนะนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่าในแจ็คเก็ตเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ แต่ก่อนที่เราจะแกะแจ็คเก็ตกันนะ ผมมีของอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งให้ดูก่อนเลยละกันนะ เราก็แกะกันสดๆนะ ใครเคยดูช่องนี้มาบ้างนะ ก็จะรู้จักกับการ unbox กล่องปริศนา วันนี้ผมก็ขออนุญาต unbox กล่องปริศนาเหมือนกันนะ แต่เป็นกล่องไอดอล ซึ่งขออนุญาตกรีดหน้าออกก่อนนะฮะ
A few moments later.
อ่ะ โอเคฮะ นี่ก็คือกล่องปริศนานะฮะ นี่นะฮะ ก็มาจาก อ่า I am นั่นแหละฮะ นี่ I am Thailand สี่สิบแปด นะฮะ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นอะไร unbox กล่องปริศนานะฮะ หลายคนน่าจะคิดถึงช่วงนี้นะฮะ ช่วงของการ unbox กล่องปริศนานะฮะ ก่อนไปอัลบั้มเรามีโฆษณาคั่นกันก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ น่าน่ะ ผมกินมาตรงเลยนะ ดูสิดูสิดูสิมันคืออะไรดูสิ โอ้โห โอเค ได้มาแล้วนะฮะอุ้ยมานิ่มๆนะ นี่เลยนะนี่ฮะเสื้อวันเกิดนะฮะ ของน้องสตปนะฮะน้องสตังปอนนะฮะเป็นเสื้อวันเกิดของน้องสตังปอนฮะ ทำไมสตปไม่ใส่แว่นนะฮะ เอ้ยทำไมสตปถึงใส่แว่นนะฮะเสื้อวันเกิดปีนี้ของน้องนะไซส์ เอ็กซ์ แอล เนาะตอนแรก ก็คิดว่าเสื้อมันน่าจะ สีอ่อนกว่านี้แต่แต่แต่เออพอมันไม่ถ่ายรูปแล้วคนเห็นคนอื่นถ่ายรูปแล้วดูสีมันสีมันอ่อนอะแต่ว่า ผมว่านี่มันก็สีปกตินะแต่ว่ามันอาจจะอ่อนไปนิดนึงนะเป็น ของโชว์นะเสื้อวันเกิดน้องสังปอนฮะ เรียกว่าเข้ารายการก่อนก่อนที่มาเข้ารายการหลักของเรานะฮะ รายการหลักของเรานะฮะก็คืออัลบั้ม HokorinoOka นะฮะเนินเขาแห่งความฝันนะฮะ ซึ่ง center เพลงนี้ก็เป็น อ่า center จากวงต้องใช้คำว่า New Era New Era จาก หลังจากที่น้องๆรุ่นหนึ่งก็คือน้องปิ๊งข้างหลังเนี่ยจบการศึกษาไปก็จะเป็นหน้าที่ของน้องๆรุ่นต่อไปเนี่ยมารับไม้ต่อแล้วก็คือ center เพลงนี้ก็ได้น้องนานาจาก ซี เอ็ม รุ่นสองฮะแล้วก็น้องหลิงหลิงจาก ซี เอ็ม รุ่นสามนะฮะหรือว่าคุณตำรวจ ฮะก็ มาเป็น center ให้กับเพลงนี้นะซึ่งเพลงนี้นี่ story ค่อนข้างดีนะ story เพลงนี้นี่ค่อนข้างแบบดีดีมากเลยนะนะหลายคนชมคือ Official นี่กินอะไรมาทำไมคุณทำได้ดีขนาดนี้นะฮะแต่ story ดีจริงๆนะฮะ ใครว่างๆก็ลองไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมลองแกะอันนี้คือเซตแรกนะเดี๋ยวเรา แกะกันทีละเซตนะได้มาสี่เซตเดี๋ยวลองแกะอันนี้ก่อนนะฮะ โอเค ดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ ใน HokorinoOka นะฮะก็คืออันนี้นะฮะก็จะได้เป็น ตัวไหนตัวบล็อกนะได้เป็นตัวบล็อกมานะซึ่งผมบอกเลยว่าบล็อกนะใครตามมังงะเนี่ยฮะ ปกเรื่องคนที่จะปิ๊งเล่มสีเขียวเนี่ยสามารถยัดเข้าไปได้เลยนะ <laughs> บล็อก box set ฟีนิกซ์นะฮะ ได้เป็น box set ฟีนิกซ์เลยนะแต่ว่าอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะ สามารถใส่คนที่เธอปิ๊งได้อันนี้เป็นมุกขำๆนะ ก็ขนาดใส่คนที่เธอปิ๊งพิมพ์เขียวเล่มเล่ม ได้เลยอะได้เล่มหนึ่งนะได้สองเล่มไม่ได้ยัดยัดไม่เข้านะแต่เขาไม่ทำ box set นะดีแล้วนะไม่งั้นเสียเยอะนะ อ่าและสิ่งต่อไปที่ได้นะครับหลังจากได้บล็อกตัวนี้นะครับหนึ่งชิ้นนะครับ อ่าก็จะมีภาพน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail ทีละอย่างกันแล้วกันเอ้ยดูดูโอเวอร์วิวก่อนนะ ก็จะได้เป็นตัวตัวนี้มานะฮะ แล้วก็อันที่สองนะคะก็จะน่าจะเป็น อ่าแผ่นซีดีนะแผ่นซีดี เป็น ซี ดี นะครับ ดี วี ดี ไหม ซี ดี หรือ ดี วี ดี อ่ะและนี่ก็จะเป็นอ่า photobook นะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูทีละอันเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็น เฮ้ย อันนี้ดีอ่ะ เฮ้ย อันนี้ดีอ่ะ เป็น อ่า น่าจะเป็น photobook แหละนะหรือเป็น booklet เอ้ยนั้นเรียก booklet หรืออะไร เฮ้ย ของดีอ่ะ เฮ้ย เขาทำดีอ่ะ แต่แจ็คเก็ต A อ่ะแจ็คเก็ต B เหมือนกันไหมอ่ะ ต้องไปดูนะ เดี๋ยวเราอ้อเนี่ย แล้วก็มีรูปสุ่มอ่ะ เดี๋ยวรูปสุ่มไว้เป็นเรื่องต่อไปนะฮะ อันนี้นะฮะแจ็คเก็ตเราก็จะให้ดูนะครับว่ามีใครบ้างนะฮะ center ก็จะเป็นน้องนานากับน้องหลิงหลิงนะครับอ่าเป็นเอมม่านะฮะรุ่น รุ่นสองนะครับ เป็นใครนะน้องสีตา น้องเหมยนะครับ ลูกเกดอ่าคุณน้องพิมพ์ จริงๆ นี่นี่อ่านี่นี่คณิ้งชมพูแล้วก็น้องเพลินนะครับ อ่า โอเค ครบครบทุกคน ครบทุกคน มองมองอยู่ว่าใครเป็นใครอาจจะไม่ช่วยชัดนะฮะ อ่ะด้านหลังนะคะ ก็จะมี ซี ดี track นะครับ เป็น tracking นะฮะ ใน ซี ดี เช็คใน track list ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง เพลงนะครับ ก็จะมีอ่าเพลง HokorinoOka นะฮะเนินเขาแห่งความฝันนะคะ ก็คือซึ่งเป็นซิงเกิลอัลบั้มหลักของเพลงนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นเพลงที่สองนะฮะ Love Trip นะฮะ เป็นเพลงของน้องนานานะฮะ อ่า น้องนานายืน center นะฮะ ประมาณนี้ เพลงที่สามนะครับ ก็จะเป็นเพลงที่คุณน้องพิมพ์นะฮะ ยืนเป็น center นะฮะ น้องพิมพ์เป็น อดีต ซี จี เอ็ม ไปแล้วนะฮะ ก็คือเพลงเพลง Anti นี่คือ เรียกผมว่าเพลงนี้นี่เรียก center ได้ถูกคนมากนะ พอพอเจอช่วง จี อี ที่น้องได้ ได้เป็น center มันก็มีคำครหามากมายมาถึงน้องนะ ซึ่งเพลงนี้มันก็เหมาะกับน้องจริงๆนะฮะ อันนี้พูดกันตรงๆแล้วว่ามันมีคำครหามากมายมาหาน้องก็คือเลือก center ได้ถูกคนมากนะ แล้วก็เพลงต่อไปครับเป็น อ่า Change No อ่าหมุนไปนะตามโชคชะตานะฮะ ผมก็เพลงนี้ได้ฟ้าใสเป็น center เนาะเออได้ฟ้าใสยืนเป็น center เพลงนี้ก็เพราะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เป็นเพลงที่ห้าครับผมเพลงนี้นะก็เป็นซากุระมินาเรตาเบตะนะฮะซากุระแห่งความทรงจำก็คือ เพลงนี้นี่คือเป็นเพลง stage เอ่อไม่ใช่เป็นเพลงเหมือนเพลงจบการคล้ายๆว่าเป็นเพลงจบการศึกษาของรินะนะริของคุณของพี่รินะนะฮะก็คือเพลงนี้ก็ได้น้องชมพูกับน้องพันช์นะครับ ยืนเป็น center นะครับ แล้วก็เพลงที่หกครับผม Generation Change นะฮะเพลงนี้เป็นเพลงเดบิวต์ของ ซี จี เอ็ม รุ่นที่สามนะฮะซึ่งเพลงนี้ก็ได้น้องเพลิร์นนะครับ ยืนเป็น center นะครับ Generation Change นะฮะ แล้วก็เพลงที่เจ็ดนะฮะ Arigato นะฮะ เป็นเพลงของรีนะนะครับ เป็นเพลงอ่าเพลงเพลงจบการศึกษาของรีนะอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นเพลงที่แปดครับผม Reset นะฮะ Reset นี่เป็นเพลง stage นะฮะน่าจะได้น้องจริงๆนะฮะ กัปตันทีมยืนเป็น center และช่วงนั้นน่าจะเป็นไข่หวาน แต่ตอนนี้ก็คือ เปลี่ยนใหม่แล้ว ได้น้องแพรมายืนเป็นรองกัปตันแทนนะครับ แล้วก็เป็นโททุเซน Do You Love Me นะคะ โทษทีนะรักกันได้ไหมก็คือเพลงนี้ได้น้องลูกเกดนะฮะกัปตันวง ซี จี เอ็ม คนล่าสุดของเรานะฮะยืน center เพลงนี้นะฮะซึ่งซิงเกิลนี้แหละครับ ที่ผมไปงานอีเวนต์จับมือมานะฮะเอ้ยขอไปครับงานอีเวนต์ไฮชัดมาหรือถึงได้เป็นเข็มกลัดของน้องนีนี่มานะครับ ก็คือเป็นไอในคลิป vlog งานหนังสือนั่นแหละฮะ แล้วก็เป็น Heart โดนฮาสึเกมนะฮะปริศนาห้องหัวใจนะครับ เพลงนี้ก็ได้น้องเหมยยืนเป็น center นะของเพลงนะครับ อ่าแล้วก็ซังโกคุนาอาเมะนะฮะฝนราคะนะครับ เพลงนี้นี่คือก็คือได้อ่าน้องรันมากับน้องปิ๊งนะครับ น้องปิ๊งโอชิผมนะฮะยืนเป็นอ่าเป็นเพลงคู่นะครับเป็นเพลงคู่เป็นเพลงแบบน้องแบบมันบอกมันเป็นเพลงแบบหน่อย boy love เบียวๆนิดนึงนะฮะแล้วก็เป็นเพลง setlist ที่สิบสองก็จะเป็น HokorinoOka เนินเขาแห่งความฝันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบไม่มีเสียงร้องก็คือจะเป็นแค่เมโลดี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใน ดี วี ดี Tracklist ก็จะมี HokorinoOka Love Trip ซากุระมิเรทาเบตะ Generation Change ก็โทโทเซน Do You Love Me Do Love Me นะครับ โทษทีนะ รักกันได้ไหมนะฮะ ประมาณนี้สำหรับตัวบล็อกของมัน ต่อมานะครับก็เป็นอ่าเนินเขาแห่งความฝันนะครับ เป็นเป็นน่าจะเป็นซีดีนะซีดี ดี วี ดี เอ๊ะบ้านใครมีซีดีกับ ดี วี ดี ไปเปิดได้ไหมอ่ะผมอยากรู้อ่ะว่ามันเปิดได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เครื่องผมมันไม่มีอ่านได้เลยไง มันจะเป็นยังไงมันจะเป็น เอ็ม วี เหรอ ดี วี ดี จะเป็น เอ็ม วี เหรอ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ต้องไปหาเครื่องมาอ่านนะถ้าซีดีก็จะมีบอกนะ แล้วก็ ดี วี ดี ก็จะมี นี่นะครับดึงออกมาได้ไหมอ่ะนี่นะดึงออกมา นี่นะครับ นี่นะนี่ก็จะเป็นนี่นะฮะ นี่เป็นคนละสีกันนะฮะ นี่เป็นซีดีและ ดี วี ดี นะฮะ รีวิวอย่างละเอียดเลย ซีดีก็จะเป็นสีหนึ่งและ ดี วี ดี ก็เป็นสีผมไม่รู้ว่าแจ็คเก็ต B เป็นเหมือนกันหรือเปล่า น่าจะเหมือนกันแหละ แต่แต่เนื้อหาข้างในไม่รู้จะจะเหมือนกันหรือเปล่านะ อ่า และนี่ก็น่าจะเป็นอ่าตัวอ่าเดี๋ยวข้างหลัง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  ข้างหลังก็จะมีชื่อน้องๆเซมบัสึของเพลงนี้ก็จะมีนาน่าหลิงหลิงยืน center เป็น double center นะครับคณิ้งนีนี่แชมพูสีตา น้องพิมพ์ น้องเหมย อันนี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับซีเกมรุ่นสองก็จะมีจริง ๆ กับลูกเกดครับ แล้วก็เอมม่านะครับ แล้วก็มีน้องเพลิน น้องเพลินก็จะยืน ยืนนี่น้องเพลินรุ่นสามนะครับที่ที่ติดมากับลิงลิงเนาะแล้วก็มีเอมม่าอันนี้เหมือนจะยืนตามตำแหน่งของเพลงนี้เลยนะตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ไล่มาเลยจนถึงสิบสองนะเมื่อก่อนเซมมันจะมีสิบหกอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสิบสองคนละ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น booklet เนินเขาแห่งความฝันนะฮะ อ่าข้างในก็จะไม่มีอะไรนะก็เป็นนี้นะอ่าก็จะมีเนื้อร้องนะฮะนี่ เนื้อร้องเพลงอ่า HokorinoOka นะครับหนึ่งนะครับแล้วก็มี Love Trip อ่าแล้วก็มี Anti นะ Anti Anti นี่คือ ก็จะมีน้องพิมพ์ที่เป็น center นะฮะก็จะมีบอกว่าใครเป็นคน แต่งก็คือส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็นอยู่คนเดียวครับคุณอากิพีครับ อาซึกิยาสุกิอากิโมโตะ ยาสุกิอากิโมโตะนะฮะ จะเป็นคณิงนานาลิงลิงแล้วก็นีนี่นะฮะเพลงรอบอ่าชุดแรกชุดแรก นะครับแล้วก็หมุนไปนะตามโชคชะตานะฮะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเพลงนะครับก็มีแชมพู นะครับน้องพิมพ์สีตาแล้วก็น้องเหมยนะครับ แล้วก็เป็นซากุระมินาเดะทาเบตะนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูปน้องเพลินน้อง จริงๆนะครับลูกเกดแล้วก็น้องเอมม่าครับ อันนี้เป็น Generation Change แล้วก็อาริกาโตนะฮะ อันนี้เป็น State Reset นะครับ นี่ฮะก็ใครอยากร้องเพลงก็ไปดูในนี้ได้อันนี้จะเป็นเหมือนซีดีเพลงนะอ่ะปริศนาห้องหัวใจนะครับแล้วก็ผลราคานะครับอืมอ่านี่ เป็นอ่า setlist นะครับของแต่ละเพลงเป็นเหมือน lyric book อะเหมือนใครสมุดโน้ตสมุดไอ้นั่นสมัยก่อนอะ สมุดดนตรีอะแต่มันไม่มีคอร์ดไงมีคอร์ดปะ ไม่มีคอร์ดไม่มีคอร์ดนะ อันเนี้ยผมว่าสวย ผม อ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนฮะแต่ตัวนี้ถ้ามันเป็นสันกาวมันจะอันตรายอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะ บุบ ได้แต่ว่าปกก็ทำมาดีมาก ข้างในนี่ไม่มีอะไร ผมจะพยายามเปิดให้เบามือที่สุดนะครับ นี่นะเนินเขาแห่งความฝัน เอ้ยกระดาษหนาอยู่อ่ะนี่เป็นภาพรูปรวมรูปรวมนะฮะรูปรวม พยายามเปิดให้เบามือที่สุดนะ สวยนะสวยนะทำดีอ่ะไม่เคยเก็บอัลบั้มเหมือนกันน่าจะเป็นบั้มแรกที่ผมมี นี่เป็น center นะฮะน้องลิงลิงกับน้องนานานะคุณตำรวจนะฮะคุณตำรวจนะฮะน้องหมากับน้องกระต่ายนะฮะเดี๋ยวว่าปั๊บปั๊บปั๊บนะปั๊บนะ คือน้องนานาก็ชอบหมานะน้องน้องหลิงหลิงเขาเป็นกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยนะชอบจับนะ ตำรวจชอบจับนะหลิงหลิงกับนานานะครับแล้วก็ นี่เป็นภาพแบบ ภาพของ Double Center นะฮะ Double Center นะฮะ น่ารักนะฮะ สวยสวยสวย โอ้โห นี่นี่เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว นานานี่คือเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ new new era ของวงรุ่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อเนี่ยมีแต่ละคนมีสีภาพเลยเหรอ หรือว่าเป็น center อย่างเดียวนะ อันตรายอะ อันตรายอ่ะ มันเป็นสันกาวอ่ะ โอ้โห เยอะอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้โห แต่กระดาษมาให้มาดีอยู่นะ อ่า หลิงหลิงอ่ะ มาเป็นหลิงหลิงละ โอ้ยนะ นี่หลิงหลิงนะ หลิงหลิง อ่า หลิงหลิงนะ อ่า ต่อมาเป็นน้องคณิงนะฮะ อ่า ไม่รู้ว่าเป็นเซนอ๋อ แต่ละคนก็คือจะมีภาพของตัวเองเลยอ่ะ นะ เป็น photobook เลยอ่ะ เป็น photobook ของเซมบัสึเพลงนี้อ่ะนะฮะ โอ้ไม่นิ้วเหมือนกันนะเนี่ย นี่นี่ อ่า นี่นี่ โอ้ยเมื่อยนิ้วอ่ะ โอ้ยเมื่อยนิ้ว โอ้ยเมื่อย ขอกดกล้องลงนะ เมื่อย อ่านะฮะ นี่นี่อ่ะ คันคันคันเวลา สี่คน เซตที่หนึ่ง น้องชมพู่ ชมพู่นะ น่ารักนะฮะ สิต้า ปัจจุบันไปเป็นนางแบบเรียบร้อยแล้วนะฮะ สิต้านะ center เพลงแรกของ ซี เอ็ม นะฮะ เชียงใหม่หนึ่งศูนย์หก เพลงเดบิวต์รุ่นหนึ่งก็คือสิตาเลยนะฮะ น้องพิมพ์นะฮะ center เพลง Kiss Me นะฮะ เป็นเพลงที่ชนะงาน General Election ครั้งที่เท่าไหร่จำไม่ได้ ครั้งก่อนนะ ครั้งเนี้ย ไปเอานั้น เออ แค่นั้นแหละ นั่นน้องพิมพ์นะฮะ น้องพิมพ์พรวารินนะฮะ เคยเจอน้องแล้ว เคยเจอน้องแล้วนะ ในงานที่ศาลายา จับมือได้ค่ะ หนูไม่กัด น้องเหมยนะฮะ น้องเหมย โอ้โห รีวิวอะไรเนี่ย นานจัดเลยนะ ไอ้มอน นี่นะ อ่ะ สี่คนต่อมานะ ของดีว่ะ จริงๆ กัปตันทีมสี่นะ นี่นะ จริงๆนะ ตอนนั้นยัง ตอนนั้นที่เจอนี่คือยังเป็นหัว หัวสี หัวสี หัวสีฟ้าอยู่เลยอะ ยังเป็นหัวสีฟ้าอยู่เลยอะ เออ ตอนที่เจอน้องที่เนี่ยนะ แล้วก็นี่เป็นลูกเกดนะครับ ลูกเกดกัปตันวง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะฮะ ก็จะเรียงลำดับเนาะ สอง สองข้างหน้านี่คือเป็นเลขรุ่น หนึ่งศูนย์นี่คือเป็นตำแหน่งนะ เออ ก็คือถ้า ถ้าเป็นนานาก็จะเป็นนะ สองศูนย์หนึ่งอะไรอย่างนั้นนะฮะ น้องเพลินนะ น้องเพลิน น้องเพลินนี่น่ารักน่าแกล้งนะฮะ เจอน้องนี่น่ารักนะ อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษพี่ขอโทษน้องเพลินพี่ขอโทษนี่นะสามถึงหนึ่งก็คือ รุ่นสามตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะ แล้วก็จบปิดท้ายด้วยน้องเอมม่านะฮะ เป็น first time เซมัสึเพลงแรกนะครับ ก็คือเพลงนี้เลยนะฮะ สองหนึ่งสองนะฮะ นี่ก็เป็นเซต สุดท้ายนะครับไอ้แล้วก็มาด้วยนี่เลยฮะ รูปรวมรูปรวมนะ อ่าหมดแล้วนะครับหมดแล้ว โอเค เรามาลุ้น photo set ใบแรกกันเลยดีกว่านะฮะ เอาละฮะเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่า photo set ใบนี้ที่ผมได้นะฮะคือใครนะฮะ นับหนึ่งสองสามฮึบ ใครอ่ะ นานาลูกเกดอ่ะ เฮ้ยผมได้ลูกเกดอ่าลูกเกดนะฮะใบแรกเป็นลูกเกดนะครับ นี่ได้เป็นลูกเกดนะฮะใบแรกเป็น เป็น ลูกเกดนะฮะตอนแรกนึกว่านานาได้ลูกเกด โอเค ไป ต่อไป ต่อไปเรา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 ให้ดูอัลบั้มทุกเซตแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลุ้น กันว่า ในสี่เซตเนี่ยผมจะได้ใครบ้างอ่ะผมได้ลูกเกดมาแล้วหนึ่งใบนะเดี๋ยวเรามาลุ้นเซตต่อไปกันดีกว่าว่าผมจะได้ใคร ผมจะไม่แกะขนาดที่หรอกนะฮะ ใครอยากได้นะครับ photo set ธรรมดานะฮะ ใครอยากได้อ่าอัลบั้มนะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ <laughs> มีเยอะอะ <laughs> ใครอยากได้ติดต่อมาติดต่อมา เอาค่าส่งมาแจกฟรีเลย เซตสองนะฮะผมจะได้ใครนะครับ อ่ะเอางี้ดีกว่า กระดาษหอมหอม อ่ะเดี๋ยวผมเปิดรูปสองเลยดิ อ่ะ มาปึ้ง ใครอ่ะ <laughs> แชมป์เหรอ แชมป์ ได้น้องแชมป์ ได้น้องแชมป์ใบสองได้เลยน้องแชมป์นะฮะ โอเคเราได้อีกสองเซตนะฮะ อุ้ยอันนี้แกะง่าย <laughs> เออแปะมาคนละแบบ คนแพ็คคนละคนมั้งเอาเชี่ยว เมื่อกี้ได้มา แบบคาดขีดลงอันนี้ได้มาแบบนี้ คนละคนละไอ้นี่กันไงคนละคนละล็อตคนละล็อต ได้มาของมาคนละล็อต มาคนละกล่อง เพราะว่าผมสั่งแยกออเดอร์ไปไม่น่าแยกอ่ะจริงๆอ่ะ ค่าส่งแพง ส่งฟรีก็ไม่มีอ่ะเราอ่ะ นั่นไง อันนี้สามนะฮะ เดี๋ยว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 น้องหลิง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  เพื่อนผมรออยู่เพื่อนผมรอน้องหลิงอยู่ ถ้าได้น้องหลิง ถ้าได้น้องหลิงเพื่อนผมรอเทรด เพื่อนผมได้คณิ้งมา ผมว่าผมจะเก็บคณิ้ง อีกใบหนึ่งลุ้นๆนะเป็นใครดีนะลุ้นๆเอานะ อันนี้ได้น้องหลิงนะฮะอ่ะลืมให้ดูข้างหลัง ลืมให้ดูข้างหลัง นี่ฮะก็จะเป็นอ่า อีกนะ รายชื่อเมมนะครับแล้วก็เป็นเครดิตทั้งหลายนะฮะ อ่าแล้วก็รอเซตสุดท้ายรอเซตสุดท้าย นี่มันมันลุ้นง่ายนะแบบว่าได้เมมคนไหนมา ถ้าลุ้นแบบพวก บี เอ็น เค หรือลุ้นแบบพวกแต่ก่อนนะที่เมมเมมเมมอันนี้บอกว่าเมมเทเทมาสึ ในอัลบั้มมันก็ง่ายอะถ้า ถ้าคุณไปลุ้นแบบพวก photo set อะ photo set ชุดอะโอ้โหอันนั้นนะคุณ คุณลุ้นเหนื่อยอะ <laughs> เหมือนผมเคยแกะอะไรนะ photo set ของ นั่นอะ เก็บ photo set ของ อะไรวะเชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกอะที่เคยซื้อกับเพื่อนอะโอ้โหอันนั้นคือหนักเลยอะให้ผมได้แชมป์ซ้ำเหรอ แชมป์ซ้ำ แชมป์อีกแล้ว นะได้ก็ได้หลิงหลิงนะหลิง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 นะครับหนึ่งใบนะครับหลิงหลิงน้องแชมนะครับแล้วก็หลิงหลิงน้องแชมสองใบนะครับหลิงหลิงหนึ่งใบแล้วก็ลูกเกดนะฮะ ผลประกอบการวันนี้นะครับก็ผลเป็นที่น่าพอพอพึงพอใจอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปหาแลกเอานะฮะน้องแชมเต็มเลยนะ รู้ไม่มีใครรับป่ะนะ <laughs> โอเคครับก็คลิปนี้ก็คงจะจบประมาณเท่านี้นะเรามีอีกอันนึงที่เราค้างคากันไว้อยู่นะฮะ กับคาเซโวมัสึนะครับที่เป็น อ่า Friendship นะครับเป็นชุดใหญ่เลยนะคาเซโวมัสึนะฮะ Friendship แล้วก็ photobook นะครับก็รอชมอยู่เหมือนกันว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอด้อมส่งเขาบอกตุลาคมนี้นะฮะเดี๋ยวรอด้อมส่งว่าเขาจะส่งให้เราเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนผมมาได้ได้ตัวคาเซโวมัสึ มาแล้วนะเดี๋ยวเรามาให้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับวันนี้ก็ จบประมาณเท่านี้นะครับใครอยากได้ก็ติดต่อ ดี เอ็ม มานะครับน้องแชมนะฮะมีน้องแชมแล้วก็มีลูกเกดนะครับใครอยากได้ก็ติดต่อมานะฮะเดี๋ยวเทรดให้เลยนะฮะ ติดต่อเพจได้เลยนะครับ ที่ที่นี่เลยนะฮะ ติดต่อเพจนี้ก็ได้นะครับ ชื่อเพจตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมตอบเลยฮะ โอเค ก็นี้นะครับ ก็คงลาไปก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย